สวัสดีครับเพื่อนๆชาว rox วันนี้มาพบกับผมนายชาชีนะฮะ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชม patch ใหม่กันฮะว่า patch ใหม่เลเวล140 เมือง Einbroch นะฮะว่ามีอะไรบ้างไม่รู้เรียกชื่อถูกหรือเปล่าฮะ ถ้าเรียกชื่อเมืองผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ สิ่งแรกเลยนะฮะคือ quest ที่มาพร้อมกับ patch ใหม่นี้ก็เป็น quest สำรวจเมืองนะฮะใน quest สำรวจเมืองนี่ก็คือก็ไม่มีอะไรมากครับเป็น quest เกี่ยวกับเราไปตีมอนเผาโอดีนตามปกติเนี่ยฮะมันก็จะ drop พวกแกนกลางพวกสว่านอย่างเงี้ยฮะมาแลก item ในกิจกรรมนี้ item เป็นพวกหินอัปเกรดต่างๆพวกหินอัปเกรดหิน refine หินออฟแมวแล้วก็พวก item จับสัตว์เลี้ยงแล้วก็พวกเหรียญกาชาฮะต่างๆ และที่สำคัญที่สุดที่เป็นไฮไลท์ของ patch นี้เลยนะฮะนี่ฮะหิน refine ใหม่ฮะที่ใช้ refine อุปกรณ์ระดับเลเวล 4-8 นะฮะช่วยให้อุปกรณ์ที่พออัพแล้วจะไม่ลดเลเวลไม่เสียหายแล้วก็ไม่ลดอัตราสำเร็จก็สามารถมาแลกได้ในส่วนของกิจกรรมนี้ และในส่วนของ Light of Odin นี่ก็ยังสามารถมารับโอดินที่ในส่วนนี้ได้วันละ 500 ฮะ เวลากิจกรรมก็วันที่ 30 จนถึงวันที่ 8 ก็ใกล้จะหมดเวลานะครับเพราะว่าพอดีว่าผมไม่ค่อยว่างทำคลิปให้เพื่อนๆดูทำคลิปช้าหน่อยต้องขออภัยด้วยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ map ใหม่ แผนที่ก็อยู่ในช่วงบนของไปทางจูโน่ฮะต่อจากเมืองจูโน่เป็นเมือง เหมืองแร่นะ แล้วก็แผ่นนี้ก็จะมี monster ใหม่เพิ่มขึ้นมา เป็นมอนที่เกี่ยวกับในเหมืองแร่เนี่ยฮะนี่ฮะจะเป็นสีดำๆที่ผมแต่ผมยังไม่สามารถตีได้ครับเพราะว่าผมยังเลเวลไม่ถึง monster ใหม่ๆก็จะ drop พวกการ์ดใหม่ๆอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูการ์ดที่ตู้กาชากันดีกว่าฮะเพื่อนๆจะได้เห็นภาพกันง่ายๆ ในส่วนของการ์ดใหม่ก็จะใช้เหรียญกาชา 1,550 เหรียญนะฮะ โอกาส drop การ์ดก็จะประมาณนี้ มีทั้งในส่วนของการ์ดใน patch จูโน่แล้วก็ใน patch ของในการ์ดของ patch ใหม่ด้วยนะฮะ ในส่วนของการ์ด patch ใหม่นี่เหมือนกับไม่ค่อยมีการ์ดอะไรที่แบบเด่นๆมากเท่ากับในส่วนของการ์ดของ patch จูโน่เท่าไหร่ การ์ดก็ธรรมดามากไม่ได้หวือหวาอะไร เพื่อนๆลองไปดูเองก็ได้นะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆอาจจะถูกใจบางการ์ด แต่ที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆที่เห็นว่าก็มีอยู่ประมาณ 2 ใบฮะที่เห็นว่ายังพอใช้ประโยชน์ได้บ้าง ก็คือการ์ดใบนี้ฮะการ์ดมัทเทอริงเพิ่ม HP 23% กับเพิ่ม P Final P Damage Reduction 69% นี่คือที่ใช้ในโหมด KVM หรือ PVP ฮะ เป็นการ์ดที่แนะนำ แล้วก็ในส่วนของผ้าคลุมฮะการ์ดตัวตุ่นเนี่ยฮะโมการ์ดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเพิ่ม HP 23% แล้วก็ต้านความมืด ซึ่งต้านความมืดนี่เป็น op ที่หาได้ยากมาก การ์ดอื่นๆก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ต่อมาเรามาดูในส่วนของบอส MVP ที่มาใหม่ใน patch นี้กันบ้างฮะ แล้วก็ส่วนบอส MVP ที่มาใหม่ก็คือ RSX 0806 แล้วก็บอสมังกรแดง ก็จะ drop พวกอาวุธทองแบบใหม่ อาวุธทองแบบใหม่ก็จะมีพวกตัวหนังสือสีฟ้าเนี่ยฮะ จะเป็น option ในการปรับแต่ง แล้วแต่ option ที่เพิ่มก็ขึ้นอยู่กับการอัพเลขคี่กับเลขคู่ประมาณนี้ ในสายที่ผมเล่นนี่น่าเสียดายมาก ไม่มีอาวุธทองอันไหนเลยที่เหมาะกับพาราคีฮะ เศร้ามาก ไม่มีอาวุธของอาชีพผมเลย อยากร้องไห้ <laughs> อย่างดาบเล่มนี้ดูจาก option แล้วก็น่าจะเหมาะกับ Knight คีมากกว่า แล้วก็จะมีบอสมินิที่มาใหม่ 2 ตัวฮะ ก็เป็นบอสที่รูปร่างคล้ายตะขาบเนี่ยฮะ แล้วก็ในส่วนของโกควีน แล้วก็สิ่งที่อัพมาใหม่ที่น่าสนใจก็คือในส่วนของดินแดนกิลฮะ พอเข้ามาในส่วนของดินแดนกิลเพื่อนๆก็ไปที่ NPC Guild Store นะฮะ
The Guild Store is here to serve your every
ก็จะมี item เกี่ยวกับอาวุธเงา แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือแพ็คเลือกอาวุธสีทอง เป็นการใช้ point กิลแรก นี่ฮะ สุดยอดมากครับแพ็คนี้อาวุธทอง ผู้เล่นเริ่มต้นใหม่ก็สามารถมาแลกใช้ได้ ไม่ต้องไป drop บอสหรือว่าใช้เพชรซื้อในร้านค้าเสียตังค์อะ ใช้ point กิลแรก 210 เหรียญ แต่ได้ข่าวแว่วๆมาว่าเหมือนเขาจะลดราคาให้นะฮะ ปกติน่าจะเป็นประมาณ 500 กว่าเหรียญนะฮะ เห็นได้ข่าวมา ลดราคาให้ประมาณไม่กี่วันนะฮะ ถ้าจริงๆแล้วต้องจะซื้อแพงกว่านี้ และในส่วนของแพ็คเลือกอาวุธสีทองเนี่ยฮะนอกจากว่าเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ใช้อาวุธทองแล้ว เพื่อนๆสามารถนำอาวุธทองของอาชีพที่ตัวเองใช้ฮะไปย่อยหรือว่าไปหลอมได้ทำเป็นอาวุธเงาขั้น 7 ได้อะ ส่วนย่อยนี้ก็จะได้เหรียญมาใช้ในการสุ่มตู้กาชาในส่วนของตู้ MVP อะ และในร้านก็ยังมีแลกในส่วนของแพ็คหินจิตฮอลิกนะฮะเป็นหินที่ใช้ในการหลอมกับอาวุธทองในการทำเงา7นะฮะหินสีฟ้าๆก็สามารถเอา point guild มาแลกเป็นหินฮอลิกได้ ในการแลกไอเทมในร้าน guild store เนี่ยแลกได้สัปดาห์ละครั้งนะฮะมันจะ reset ทุกวันจันทร์แต่ในการแลกหินฮอลิกนี่มันจำกัดได้แค่สัปดาห์ละ20 กล่องฮะกล่องหนึ่งก็จะได้ประมาณ 2 ชิ้น เพื่อนๆก็ลองไปคำนวณดูว่าในการแลกหินหลอมกับอาวุธทองในการทำเงา7เนี่ยจะใช้ประมาณกี่อัน จะต้องแลกกี่กล่อง แล้วก็ยังแลกในส่วนอื่นๆของพวกแพ็คเลือกอาวุธเงาต่างๆ แล้วก็ยังมีเหรียญกิลที่เป็นสีชมพูเนี่ยฮะก็สามารถนำมาแลกไอเทมในร้านค้าได้เหมือนกัน เหรียญชมพูนี้มาจากไหน เหรียญชมพูก็มาจากการที่เราบริจาคกิลแบบใหม่ฮะ เป็นการบริจาคที่เราสามารถเลือกไอเทมบริจาคได้ ก็จะได้หินกิลที่เป็นสีชมพูมา ในช่องสุดท้ายเนี่ยฮะบริจาคโดยการเลือกไอเทมได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าวันหนึ่งบริจาคได้กี่ครั้ง แต่ตอนนี้ผมบริจาคไปแล้วนะฮะ และส่วนที่อัพใหม่เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของสัตว์เลี้ยงฮะมีการสืบทอดตรงนี้ฮะ ด้านซ้ายบนจะเป็นการสืบทอดขั้นสูง ผมก็จะใช้ไอเทมที่เป็นใบรับรองสืบทอดสัตว์เลี้ยงขั้นสูง หาซื้อได้ในร้านค้านะร้านค้าคิตตัน ในการสืบทอดนี่ก็เหมือนกับว่าเราเอาตัวที่ต้องการจะสืบทอดเนี้ยไปไว้ด้านซ้าย แล้วเอาตัวที่เป็นสัตว์เลี้ยงที่เราจะโอนมาไว้ด้านขวา เวลาสืบทอดก็จะ status ของ monster ที่อยู่ด้านขวา มันก็จะไปโอนไปอยู่ที่ monster ด้านซ้ายฮะ และการสืบทอดนี่ก็จะสืบทอดได้แค่ระดับเดียวกันเท่านั้น ขาวไปขาว ม่วงไปม่วง แล้วก็ส้มไปส้ม แค่นี้ ในส่วนใบสืบทอดเพื่อนๆก็ไปหาได้จากร้านค้าที่อยู่ในเมืองพ่อค้าฮะร้านค้าคิตตัน แล้วก็แผ่นนี้ก็ยังมีในส่วนของปรับสมดุลอาชีพเพิ่มด้วยนะอาชีพที่ปรับสมดุลก็มีวีไฟ เสกสมุทรไนโล จาสายกายภาพ เทควันโด บาสแดน เพื่อนๆก็ดูได้ตาม list นี้เลยนะฮะ ตามที่ผมลงไว้ว่าอาชีพไหนปรับสมดุล skill ยังไงบ้าง ต่อไปผมจะพาเพื่อนๆไปดูหินใหม่ที่ใช้ในการ refine ว่ามันเป็นยังไงบ้างฮะ ในส่วนของการ refine เนี่ยหินใหม่ที่ใช้ในการ refine ก็จะเป็นหินสีส้ม ในส่วนของหน้าของการ refine ก็จะขึ้นการ refine ออกเป็น 2 ช่องนะฮะ ในส่วนของช่องแรกก็เป็นการแตกกับการลดปกติ แต่ในส่วนของช่องที่ 2 ก็จะเป็นหินสีส้มที่เป็นหิน refine ใหม่ ถ้าเรา refine ในส่วนของบวก4ถึงบวก8ฮะ มันก็จะขึ้นหิน refine สีส้มขึ้นมา แต่ในส่วนของบวก8ขึ้นไปก็จะไม่มีหินสีส้มขึ้นมาให้เห็นนะ ในการ refine ก็จะแยกส่วนกันนะฮะ ส่วนหิน refine ใหม่นี้มันจะเป็นหินที่การลดการแตกแล้วก็โอกาสติดเพิ่มมากขึ้นฮะ หิน refine นี้ก็หาได้จากช่วงกิจกรรมสำรวจเมืองเนี่ยฮะ แต่ถ้าหมดกิจกรรมแล้วก็จะ หาได้จากการที่เราหลอมขึ้นมาเองฮะ การหลอมขึ้นมาเองก็ต้องใช้เลเวลหลอมถึงเลเวล14 ทีนี้มาดูในส่วนของหินใหม่ที่เป็นในส่วนของหินของออฟแมวด้วยนะฮะ ก็จะมีหินใหม่มาเช่นกัน เป็นหินสีเหลืองๆอันนี้ฮะ เป็นหินล็อกออฟ เราไปดูครับว่าหินใช้งานประมาณไหน
Odin will guide you.
ในการล็อก off เพื่อนๆก็ติ๊กในส่วนของหินสีเหลืองๆเนี่ยฮะ มันก็จะล็อกค่าของเราไว้ว่าไม่ให้ค่าของเราเปลี่ยนเป็นค่าอย่างอื่น เช่นถ้า off ในส่วนของค่าวิทมันก็จะอยู่ในส่วนของค่าวิทนะแต่เลเวลจะขึ้นไม่ขึ้นก็อยู่กับดวง หินออฟแมวใหม่นี่ก็จะเพิ่มโอกาสติดนิดหน่อยด้วยจำนวนหินที่ใช้ก็ขึ้นอยู่กับเลเวลของออฟแมวต่อ1คลิกนะฮะ ผมลืมบอกไปในส่วนของ Collection Pack เนี่ยฮะ ในแพ็คช่วยเหลือพัฒนาเนี่ยฮะ เพื่อนๆสามารถมารับหินชมพูฟรีได้วันละ 1,000 นะฮะ ในช่วงเวลากิจกรรมนี้ จากข้อมูล rox Patch Level 140 ก็จะประมาณนี้ฮะ วันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ